ในคลิปวิดีโอนี้นะคะซีจะพูดถึงเรื่องของการรีวิว Apple Watch Series 8 แล้วก็ Apple Watch SE รุ่นที่ 2 2 ตัวนี้คู่ขนานกันเลยค่ะว่าน่าซื้อน่าใช้แค่ไหน ลองมาดูรีวิวการใช้งานจริงกันดูก่อนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ออกมาพร้อมกันนะ แต่ว่ามันมีความแตกต่างหรือความเหมือนกันอยู่พอประมาณเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่น SE จะทำได้ไม่เท่าซีรีส์8หรอกค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ราคาน่าคบหาอยู่ค่ะ ฟีเจอร์ที่มีในรุ่นก่อนนะคะ อย่างเช่น การตรวจการเต้นของหัวใจ การตรวจจับการล้ม ฟีเจอร์เพื่อการออกกำลังกาย รวมไปถึงการตรวจการนอนหลับ ก็ยังคงมีอยู่ เรียกว่าฟีเจอร์ดูแลสุขภาพพื้นฐานเนี่ย Apple Watch SE และ Apple Watch Series 8 ทำได้หมดเลยค่ะ มาดูข้อแตกต่างกันบ้างระหว่าง Watch SE 2 และก็ Watch Series 8 ก่อนเลยนะ อย่างแรกเลยค่ะที่ไม่เหมือนกัน ขนาดหน้าจอ วัสดุ แล้วก็สี ตัวเลือกในการซื้อ Series 8 จะมีเยอะกว่า วัสดุของ Series 8 จะมีทั้งอลูมิเนียม แล้วก็ Stainless Steel ค่ะ แต่ว่าตัว SE จะมีแค่อลูมิเนียมเท่านั้นนะ นอกจากนี้ค่ะ อยากจะพูดเรื่องของขนาดหน้าจอ Series 8 ซึ่งขนาดใหญ่กว่า SE ด้วย Apple Watch Series 8 นั้น ขนาดหน้าจอจะมี 2 ขนาดก็คือ 41 กับ 45 มิลลิเมตร ส่วน Apple Watch SE จะมี 40 และ 44 มิลค่ะ ต้องบอกว่า 44 กับ 45 ก็แยกกันออกค่อนข้างยากนิดหน่อยนะ Series 8 นี้นะคะ สามารถทนฝุ่น IPX6 ได้ แต่ว่า SE ไม่ได้จ้ะ ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ใหม่สุด Apple Watch Series 8 นั้นมี Always on Display เหมือนรุ่น Ultra เลยค่ะ เหลือบเมื่อไหร่ได้เจอ ส่วน Apple Watch SE รุ่นเก่ากว่านั้นก็ไม่มีค่ะ เอาจริงๆนะซีอะรู้สึกว่ามันสะดวกมากเลย เพราะว่าเราไม่ต้องพลิกมือมาแบบดูเวลาตลอดเวลา แค่เหลือบวางไว้แล้วก็เหลือบ แค่นี้ก็เห็นเวลาเลย เวลานั่งทำงานก็จะชอบเหลือบดูนาฬิกาบ่อยๆ ใช่ไหม ชอบตรงนี้แหละค่ะ ใครที่ชอบ Always on Display เปิดไปที่ Apple Watch Series 8 เลยน่าจะตอบโจทย์มากกว่า อย่างที่ 2 ที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ค่ะ ฟีเจอร์บางอันอาจจะมีไม่เหมือนกันเลยค่ะ เอางี้นะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบด้านล่างของทั้ง 2 ตัวนี้ให้ดู คุณจะเห็นเลยค่ะว่ามันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดว่า Apple Watch Series 8 เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์เยอะกว่า ซึ่งก็จะมีพวกเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพ เอาไว้วัดออกซิเจนในเลือด เอาไว้วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัด ECG ซึ่งพวกนี้ก็จะมีในรุ่นซีรีส์ 7 ด้วย แต่ที่มาใหม่มาแปลกเลยมาแรงเลยก็คือเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิหรือ temperature sensor ค่ะซีเคยพูดถึงในคลิปรีวิวไปแล้ว แล้วก็เกริ่นๆไปบ้างเลยในคลิปวิดีโอของตัว Apple Watch Ultra แต่ว่าตัว temperature sensor เนี่ยจะช่วยเรื่องการตรวจจับอุณหภูมิร่างกายว่าผิดปกติไหม แต่ไม่ได้วัดไข้นะคะ มันจะช่วยการติดตามรอบเดือน หรือว่าสุขภาพของสาวๆ ซึ่งก็ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตัวอื่น ใส่ไว้อย่างน้อยๆประมาณ 5 คืนค่ะ มันก็จะสามารถมีข้อมูลพื้นฐานในการอ้างอิงก่อนว่าปกติอุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยเท่าไหร่ พอมันเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้น คือตรงนี้ซีก็ต้องขยายเรื่องของการนอนนิดนึงว่าปกติซีไม่ค่อยได้ใส่นอนบ่อยขนาดนั้น คือช่วงระหว่างนอนเนี่ยไม่ได้อยากเอาอุปกรณ์ไอทีใกล้ตัวมากนึกออกไหมเพราะว่าบางทีส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะแบตมันไม่ได้อึดขนาดนั้นด้วยค่ะ ถ้าใส่นอนบางทีแบตมันไม่พอใช้งานระหว่างวันนะแต่พอรุ่นนี้ซีก็ลองเอาไปใส่นอนดู แล้วซีก็ประทับใจเรื่องการติดตามการนอนคือมันบอกละเอียดมาก Deep Sleep เราตอนไหน แล้วตอนไหนเราตื่นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่อยากรู้เพิ่มเติมคือเรื่องการนอน awake REM core deep คืออะไร เดี๋ยวอันนี้ซีพาไปถามคุณหมอนิดนึง
ก็หมอชวนนท์นะคะชวนนท์พิมลศรีก็เป็นแพทย์ประจำที่ศูนย์นิทรรักษ์เป็นศูนย์ตรวจการโรคเกี่ยวกับการนอนหลับอะค่ะที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
คือจริงๆเนี่ยอาจารย์มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการนอนค่ะ พอเราได้สวมใส่อุปกรณ์สวมใส่หลายๆตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันเริ่ม track การนอนได้มากขึ้นค่ะเลยอยากรู้ว่า cycle ของการนอนที่มันขึ้นมาว่า REM Core Deep Sleep Awake เนี่ยแต่ละอันมันคืออะไรเหรอคะคุณหมอ
มันเป็น stage ระยะของสมองเป็นระยะต่างๆนะคะในช่วงของการตื่นกับการหลับจริงๆหลักๆเลยอะสมองมันก็จะมีระยะของการตื่นกับการหลับเนาะแต่พอหลับลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่มันแยกย่อยลงไปอีกอย่างเช่นหลับตื้นหลับลึกอย่างเงี้ยเป็นต้นหลักๆเลยเวลาเราหลับเนี่ยเราจะแบ่งเป็น non REM กับ REM มันย่อมาจาก rapid eye movement REM นะคะมันคือการกรอกตาอย่างรวดเร็วทีนี้การนอนของเราอ่ะมันก็จะมีช่วงที่มีการกรอกตาเร็วแล้วก็มีช่วงที่ไม่ได้มีการกรอกตาเร็วมันก็เลยเรียกชื่อแบบนั้นก็เป็น REM กับ non REM ทีนี้ non REM อ่ะมันก็จะแบ่งเป็นหลับตื้นกับหลับลึก REM จะเป็นอีกระยะหนึ่งเลยที่เขาแยกออกมานะคะไออุปกรณ์ track พวกนี้ค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะแบ่งประมาณนี้ว่าเราหลับไหมเราตื่นไหมแล้วเราหลับเนี่ยเราหลับเป็นระยะไหนหลักๆเขาก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะเป็น light sleep deep sleep ซึ่งทั้งสองอันนี้อยู่ใน non REM แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น REM sleep แต่ละระยะเนี่ยจริงๆเขาก็มีเหมือนมีความสำคัญมีหน้าที่ของเขาที่แตกต่างกันออกไปอะค่ะอย่างเช่นใน deep sleep หรือใน REM sleep เนี่ยอันนี้ถ้าเกิดบทบาทสำคัญเลยก็จะเป็นเรื่องของความจำของสมองค่ะหรือว่าในเด็กๆหรือในวัยที่กำลังโตเนาะอย่าง deep sleep เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มันมีการหลั่ง growth hormone ออกมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นจริงๆหมอไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่า core sleep นี่เขาหมายถึงอะไรคือเทอมของ commercial device เนี่ยบางทีเขาก็อาจจะมีเทอมของเขาแต่ถ้าทางการแพทย์เลยเนี่ยเราก็จะเป็นแค่ REM กับ non REM แล้วก็จะมีแค่ deep sleep กับ light sleep เฉยๆ
คุณหมอคะแล้วจริงๆเนี่ยพอเรารู้จัก cycle ของการนอนแล้วเนี่ย cycle ของการนอนที่ดีควรเป็นยังไงเหรอคะ
พูดถึงธรรมชาติก่อนแล้วกันเนาะธรรมชาติของการนอนของผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่ละกันโดยปกติพอเราหลับไปแล้วอะค่ะเราจะเข้า light sleep ก่อนก็คือหลับตื้นก่อนแล้วสักระยะหนึ่งก็เป็นหลับลึกแล้วสักพักหนึ่งก็จะเข้า REM sleep แล้วมันก็จะวนมาเป็นหลับตื้นใหม่หลับลึก REM หลับตื้นหลับลึก REM อย่างเงี้ยค่ะวนกันเป็นรอบๆไปคืนนึงอะมันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 รอบ
แล้วคุณภาพของการนอนที่ดีควรมี deep sleep ขนาดเท่าไหร่เหรอคะคุณหมอ
ถ้าเป็นการนอนปกติเลยเนี่ย deep sleep จะอยู่ที่ประมาณ 20% ของทั้งคืน
อันนี้มันจริงไหมคะคุณหมอว่าคนเราจะต้องนอนให้ครบ8ชั่วโมงมันถึงจะเรียกว่า full loop ของการนอนจริงๆอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ค่ะวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันเนาะอย่างที่เมื่อกี้บอกไประยะการนอนวัยเด็กกับวัยผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันแต่ถ้าวัยผู้ใหญ่ประมาณสัก18ปีขึ้นไปเนี่ยความต้องการในการนอนของคนทั่วไปนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-9 ชั่วโมงคือถ้าเป็นจำนวนชั่วโมงเท่านี้และเป็นการนอนที่มีคุณภาพจริงตื่นมาเราจะสดชื่นการนอนที่ดีมันก็จะมี2ประเด็นหลักๆอันนี้คือหลักๆเลยเนาะก็คือจำนวนชั่วโมงกับอีกอันนึงก็คือคุณภาพดีที่มันก็มีเหตุผลอีกหลายอย่างค่ะที่ทำให้การนอนของเรามันมีคุณภาพดีหรือไม่ดีอย่างเช่นถ้าเรามีโรคบางอย่างเกิดขึ้นขณะที่เราหลับมันก็อาจจะทำให้
อันนี้ก็
deep sleep เราไม่พอ
คุณหมอคะพอดีแจนมีอันนี้ขึ้นมานิดนึงที่อยากให้คุณหมอดูอันเนี้ยแจนลอง track การนอนของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยมันเรียกว่า
ค่ะ
quality ไหมคะ
อ๋ออันนี้เขาใช้คำว่า core sleep เนาะเนี่ยแต่ละยี่ห้อเขาก็อาจจะมีแบบเทอมของเขาซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทางการแพทย์เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โอเคมันมี deep sleep มี REM sleep ให้เราเห็น core ก็เดาว่าน่าจะเป็นช่วง non REM หรือว่าในช่วงเป็นหลับตื่นเป็น light sleep อย่างนี้มากกว่าเนาะถ้าดูอย่างนี้นะหน้าตาค่อนข้างโอเคค่อนข้างโอเค หมอขออนุญาตอธิบายเรื่องของอุปกรณ์ tracking พวกนี้เพิ่มเติมนิดนึงคือโดยปกติแล้วอะค่ะเราจะบอกว่าระยะการนอนของเรามันเป็นระยะไหนเนี่ยเราวัดจากคลื่นไฟฟ้าสมองมันจะมีอุปกรณ์ติดคลื่นไฟฟ้าสมองเพราะฉะนั้นคลื่นไฟฟ้าสมองในแต่ละระยะของการนอนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นตอนตื่นคลื่นไฟฟ้าสมองเราเร็วพอเราหลับมันก็จะช้าลงพอเรา deep sleep มันก็จะช้าลงเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ละระยะมันก็จะมีลักษณะของเขาคือใส่ข้อมือมันไม่ได้วัดที่สมองอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาข้อมูลอื่นๆมาแปลแล้วก็เหมือนแปลอ้อมๆอะค่ะว่าตอนนี้เรากำลังหลับไม่ใช่ตื่นแล้วเรากำลังหลับในระยะไหนเขาแปลจากอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของเราข้อ2ก็คือส่วนใหญ่อุปกรณ์พวกนี้จะจับพวกชีพจรได้ชีพจรแต่ละระยะมันก็ไม่เหมือนกันอีกอาจจะมีสม่ำเสมอหรือไม่สม่ำเสมอในบางระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาบวกกันหลายๆอย่างก็จะมาแปลว่าตอนนี้ร่างกายเรากำลังอยู่ในระยะหลับหรือตื่นแล้วก็หลับระยะไหนอุปกรณ์ commercial device หลายๆอย่างที่ใช้สวมใส่พวกนี้เวลาเขาจะบอกว่าแม่นไม่แม่นเนี่ยเขาต้องเอาไปเทียบกับอุปกรณ์มาตรฐานของเราอย่างเช่นติดคลื่นไฟฟ้าสมองแล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วยแล้วดูซิว่ามันตรงกันไหมถ้ามีการวิจัยมาแล้วว่าข้อมูลตรงกันแล้วก็บอกว่าอุปกรณ์เราเชื่อถือได้แต่ว่าอุปกรณ์บางชนิดมันก็มีคณะวิจัยบางกลุ่มอะค่ะที่เขาเอามาลองเทียบกับอุปกรณ์มาตรฐานของเราเนี่ยส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่เขาเอามาเทียบในปัจจุบันเนี่ยมักจะนะค่อนข้างแม่นค่อนข้างแม่นในแง่ไหนบ้างหนึ่งจับได้ว่าเราหลับจำนวนหลับเท่าไหร่เนี่ยค่อนข้างแม่นตื่นในขณะที่เราหลับไปแล้วมีตื่นคือแทรกขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่สุดท้ายก็คือหลับแล้วเข้าระยะไหนอันนี้ต้องบอกว่ายังค่อนข้างไม่แม่นเลยแต่ว่าไอ้เมื่อกี้กราฟเมื่อกี้ที่คุณแจนเอามาให้ดูอ่ะจริงๆดูคร่าวๆแล้วดูหน้าตาดีนะดูหน้าตาดีคืออุปกรณ์บางอันอ่ะถอดกราฟออกมาแล้วจะรู้สึกเลยว่าไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่อันเนี้ยดูแล้วถ้ามันแม่นจริงนะก็ดูค่อนข้างดี
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ โอเค ค่ะได้ค่ะ
มาต่อกันในส่วนของความเหมือน ส่วนที่ทั้ง 2 ตัวนี้มีเหมือนกันเลยก็คือ 1. ฟีเจอร์การตรวจจับการชน Crash Detection ที่เขามีมาให้ในทุกรุ่นที่ออกใหม่ในปีนี้เลยก็คือ Ultra Series 8 และก็ Watch SE 2 ค่ะ แปลว่าเป็นฟีเจอร์จำเป็นนะ 2. แบตเตอรี่ค่ะที่ให้ใช้นานสูงสุดเท่ากัน 2 ตัวนี้คือ 18 ชั่วโมง Series 8 เนี่ยจะมีการรองรับชาร์จเร็วหรือ Fast Charge เข้ามาด้วย ซึ่งปริมาณแบตก็ไม่ต่างจากรุ่น Series 7 เท่าไหร่ค่ะ รุ่น Apple Watch SE 2 เนี่ยลองใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะอะค่ะ แค่ดูเวลาทั่วๆไปใส่นอน วัดการนอนหลับ แต่ไม่ได้ใช้ออกกำลังกายประมาณ 2 วันซีว่าแบตยังได้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นนะ ส่วนซีรีส์ 8 ใช้งาน 1 วันจะเหลือประมาณ 60-70%ขึ้นอยู่กับ Activity ที่เราไป work out มาด้วย ถ้าเราไป work out มาเยอะก็ลดลงอีกค่ะ อีกข้อหนึ่งนะข้อ 3 ทั้ง 2 รุ่นนี้กันน้ำได้ 50 เมตรเท่าเดิม เหมือนซีรีส์ 7 เลย แต่ว่าไม่ได้ทนถึงขั้นดำน้ำแบบตัว Ultra นะคะ คือมันก็จะมีเรื่องของแรงดันน้ำใช่ไหมเพราะว่ารุ่นนั้นนะเขาออกแบบให้ถึกกว่ารุ่นทั่วไปเลย เอาเป็นว่าทั้ง 2 ตัวนี้ไม่มีตัววัดความลึก แล้วก็ตัววัดอุณหภูมิน้ำคือถ้าลงไปลึกๆมากๆเนี่ยพวกนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ไปใช้ดำน้ำหรือเล่นกิจกรรมทางน้ำลึกขนาดนั้นซีว่าซีรีส์ 8 กับ SE 2 ก็คือเพียงพอ เพราะว่าถ้าออกกำลังกายแค่เพียงว่ายน้ำหรือว่า snorkel ขำๆอะไรเงี้ย2ตัวนี้ก็อยู่แล้วล่ะค่ะ ข้อ 4 นะต้องมาที่ GPS แล้วล่ะเพราะว่าทั้ง 2 ตัวเป็นแบบ L1 เหมือนกัน ก็จะใช้ในการเดินทางได้ไม่ต่างกันเลยค่ะ ข้อ 5 ชิปเซ็ตคือถึงซีจะบอกว่า SE 2 เป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ชิปเซ็ตในการทำงานเขาเหมือนตัวซีรีส์ 8 เลยเธอ แล้วก็เหมือนกับตัว Ultra เลย ที่เป็น ISP รุ่น S8 การทำงานก็จะลื่นไหลพอๆกัน ก็จะเหนือรุ่นซีรีส์ 7 ที่ ISP 7 ขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้เหนือกว่าแบบ Big Change ชัดเจนมากเท่าไหร่ค่ะ สุดท้ายค่ะ เรื่องที่เหมือนกันก็คือเรื่องของระบบปฏิบัติการ WatchOS 9 ที่ทั้ง 2 รุ่นนี้คือเขามีมาให้พร้อมใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งก็จะอัปเดตได้ตั้งแต่ Apple Watch Series 4 ขึ้นไปนะคะยังเข้ารอบอยู่ ครั้งนี้ก็ถือว่าเขาเอาใจสายกีฬาด้วยเช่นกันนะ กับหน้าตาที่แบบมันมีหน้าตาที่แบบโชว์ข้อมูลเยอะขึ้นตอนเราออกกำลังกาย หรือการที่ให้เราเนี่ยได้ปรับแต่งการออกกำลังกายของเราตามที่เราแบบสะดวกเลยนะคะ สมมติว่าถ้าซีอยากไปวิ่งแบบกลางแจ้งในแบบฉบับของซีเอง ก็แค่ไปที่แอปออกกำลังกาย แล้วคุณก็ไปเลือกวิ่งกลางแจ้งค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปเลือก customize ได้เลยว่าจะวิ่งกี่นาที วิ่งกี่เมตร ซึ่งพวกเนี้ยเราแก้ไขได้หมดเลย นอกจากนี้นะคะสำหรับสายวิ่งที่ไม่ใช่วิ่งราวจ้ะ WatchOS ใหม่ก็เอาใจสายวิ่งกับ Pacer Experience อะไรเนี่ย Pacer Experience คืออะไร เขาจะมีการโชว์ฟอร์มการวิ่งให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็คือจะเห็นพวกความยาวก้าวของเรา การกระเด้งตัวหรือดีดตัวในแนวดิ่ง เราจะวิ่งเร็วหรือช้ากว่าปกติอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้สำหรับสายวิ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาฟอร์มการวิ่งของตัวเอง เรื่องนี้สำคัญยังไงสำคัญแน่นอนค่ะ แต่ว่ามีคนที่โปรด้านการวิ่งมากกว่าสี่และเป็นคุณหมอด้วย เป็นคุณหมอสายวิ่งเลยค่ะ <laughs> ไปคุยกับคุณหมอกันค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับผมนายแพทย์ภัทรพลอติเมธินนะครับหรือว่าหมอแป๊บนะครับก็ตอนนี้เป็นแพทย์ประจำ Running Clinic โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับผม
คุณหมอคะเราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราคุยกันค้างไว้ถึงตัว
ครับ
Watch OS 9 ตอนนั้นมันยังไม่มาค่ะคุณหมอบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยมันคงจะมีอะไรที่แบบดีมากๆเลยสำหรับนักวิ่งทีนี้ก็เลยอยากสอบถามคุณหมอดูว่า
ครับผม ใช่ใช่ใช่
Watch OS 9 เนี่ยมันดีขึ้นยังไงคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ
ฟีเจอร์หลักๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเรื่องข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับการวิ่งนี่แหละครับทั้งเรื่องความยาวก้าวทั้งเรื่องเวลาสัมผัสพื้นนะครับ ground contact time ทั้งเรื่อง vertical oscillation ก็คือดูว่าเราตัวเด้งขึ้นลงมากแค่ไหนแล้วก็มี power ด้วยครับก็คือเป็นแรงที่เราออกไปจริงตัวผมเองผมคิดว่ามันทำให้สะดวกสบายมากขึ้นอีกเยอะนะครับอีกอันหนึ่งที่นักวิ่งใช้บ่อยๆก็คือเรื่อง heart rate zone ก็ตอนนี้เราดูไอ้โซนของการเต้นของหัวใจระหว่างที่ออกกำลังกายได้แล้วด้วยครับผม
แปลว่าฟีเจอร์ที่มีมาใน Watch OS 9 เนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์คนออกกำลังกายแบบจริงจังนักวิ่งแบบจริงจังมืออาชีพได้แล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผมว่าตอบโจทย์พอสมควรเลยถ้าเกิดว่าเป็นนักวิ่งที่ไม่ได้อยากดูข้อมูลมากผมว่าพอเลย
ยังมีอะไร และอุปกรณ์แค่อุปกรณ์สวมใส่ที่ข้อมืออันเดียวเนี่ยค่ะมันสามารถวัดได้แม่นยำขนาดนั้นเลยค่ะเกี่ยวกับการก้าวหรือว่า balance ทั้งหลายอะค่ะ
โอเค ถามว่าแม่นยำไหมเท่าที่ลองใช้เองครับผมว่าแม่นยำพอสมควรแต่ว่ามันก็จะมีตัวหนึ่งก็คือตัว power อันเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าตัว power เนี้ยแม่นมากน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับ power ที่มีแบรนด์อื่นๆนะเคยศึกษาอยู่เดิมแล้วก็มีอุปกรณ์ออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่เท่าที่ผมดูข้อมูลณขณะนี้ค่อนข้างที่จะไปในแนวทางเดียวกันนั่นหมายความว่าก็ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ทีนี้อาจารย์ไปวิ่งมาค่ะคุณหมอหนูก็เลยมี
ครับ
ให้คุณหมอช่วยดูกราฟนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรคือถามว่า
โอเค
คนทั่วไปอย่างไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยสิ่งที่หนูดูแค่โหวิ่งไป38นาที
ครับ
burn ไปแค่ไม่กี่แคลเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากรู้ว่าที่มันเพิ่มมาใหม่ในแต่ละอันไม่ว่าจะ
โอเค
split หรือว่าอะไรเงี้ยมันคืออะไรคะคุณหมอ
โอเคครับ ตอนนี้มีปุ๊บเราก็จะแยกออกได้ครับว่าในแต่ละ split เนี่ยเราวิ่งความเร็วเท่าไหร่เราก็จะเห็นว่าใน split 1กิโลเนี่ยความเร็วเท่าไหร่วิ่งได้วัตต์เท่าไหร่ใช่ไหมครับ heart rate อยู่ช่วงนั้นเท่าไหร่
แล้ว119 SPM คืออะไรเหรอคะคุณหมอ
คือความเร็วก้าว cadence ตัวนี้ก็คือเป็นอีกอันหนึ่งที่ได้เพิ่มมาครับคือได้ stride length ก็คือความยาวก้าวแล้วก็จะได้รอบก้าวด้วย heart rate zone ของ Apple Watch เนี่ยครับเนื่องจากเราใส่ตลอดไม่ได้ใส่เฉพาะแค่ตอนวิ่งฉะนั้นเนี่ยเราจะมี heart rate resting ด้วยก็คือชีพจรขณะพักทำให้สามารถเอา heart rate resting กับ heart rate max มาคำนวณเราเรียกว่า HRR คือ heart rate reserve ได้ซึ่ง Heart Rate Reserve เนี่ยพอมันคำนวณเอาชีพจรขณะพักมาคำนวณด้วยนั่นหมายความว่าคนที่มีความฟิตต่างกันเราจะได้ค่าไม่เหมือนกันแหละ
คุณหมอกำลังจะบอกว่าของ Apple Watch Heart Rate อ่ะมัน customize purpose แบบ personalize ให้แต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ถูกครับ Customize มากขึ้นครับ Customize มากขึ้นโซน1คือแทบไม่เหนื่อยเลยนะครับโซน2ก็คือ easy แหละโซน3ก็คือเหนื่อยขึ้นมาหน่อยโซน4นี่ก็เหนื่อยมากแล้วโซน5คือขาดใจผมคิดว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องออกกำลังกายแค่ในโซนใดโซนหนึ่งแต่เราสามารถที่จะดูแคลอรี่ที่เรา burn โดยรวมไปได้
สุดท้ายนี้เห็นคุณหมอทำแอปพลิเคชันเกี่ยวกับแบบการออกกำลังกายเหมือนกันอยากให้คุณหมอลองช่วยพูดถึงได้ไหมคะว่าแอปนี้ถ้ามันทำงานร่วมกับพวกนาฬิกาเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆเริ่มต้นมาจากที่ผมเองตรวจคนไข้ที่ running clinic นี่แหละแล้วมีนักวิ่งบาดเจ็บเยอะมากซึ่งอาการบาดเจ็บส่วนใหญ่เกิดจากการที่ซ้อมไม่มีแบบแผนพอซ้อมไม่มีแบบแผนซ้อมมากเกินไปหรือว่าพยายามพุชตัวเองมากเกินไปก็มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นเราก็เลยทำตัวแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำให้นักวิ่งสามารถซ้อมได้อย่างมีแบบแผนตามเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้สิ่งที่เราใช้ฟีเจอร์ของ Apple Watch อันนี้ในการที่ทำให้การส่งข้อมูลง่ายขึ้นก็คือเราส่งตารางการซ้อมเข้าไปที่นาฬิกาเลยโดย sync กับแอปก็คือไม่ต้องพกโทรศัพท์ตอนซ้อมไม่ต้องจำตารางครับก็คือมี Apple Watch ปุ๊บเปิดขึ้นมาเลือกตารางว่าเอาตารางวันเนี้ยแล้วมันก็จะบอกเลยว่า warm up กี่นาทีความเร็วเท่าไหร่แล้วก็มี feedback บอกด้วยว่าตอนนี้วิ่งช้าไปหรือเร็วไปฉะนั้นก็คือทำตามนาฬิกาวิ่งไปเลยครับแล้วก็พอจบ record แล้วมันก็จะ sync ลงที่แอปแล้วก็เอาไปคำนวณอัตโนมัติ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอสำหรับวันนี้นะคะ
ยินดีครับผม
ส่วนถ้าใครถามถึงเรื่อง Waypoint กับ Backtrack ถ้าคุณอัปเกรดเป็น WatchOS 9 ก็จะมีให้มาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเท่าที่ซีเอาไปลองใช้มานะคะ แอบงงนิดนึง เท่าที่ลองมามันไม่ค่อยเหมาะกับพื้นที่แบบแคบๆ ที่มันวกวนเท่าไหร่อะค่ะ มันน่าจะเหมาะกับพื้นที่กว้างๆ คือแบบเปิดโล่ง ไปแคมปิ้งนึกออกไหมคือตัว Backtrack มันไม่ได้ทำงานเป๊ะขนาดนั้น เท่าที่ซีลองเบื้องต้นนะ ตอนลองเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรขวางอยู่ มันจะบอกทิศที่เราปักหมุดไว้เฉยๆ ฟีเจอร์นี้เหมาะกับการไปกางเต็นท์นะคะ นอกจากการออกกำลังกายแล้วนะ WatchOS ก็ยังมีการตั้งค่าแจ้งเตือนการทานยาค่ะ อันนี้เหมาะกับหลายคนที่ชอบลืมทานยาแต่ละช่วงเวลา คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่ลืม ก็เราไปตั้งให้เขาหน่อยแล้วกันนะ ไปตั้งค่าในแอปสุขภาพนะคะ หรือว่าแอป Health รูปแบบยามีหลายอย่างให้เราเลือกมากเลย ให้เราตั้งความแรงของโดสยาก็ได้ด้วย ต้องทานกี่เม็ด บอกรายละเอียดได้หมดเลยค่ะ ซึ่งพอถึงเวลาทานยานะ มันจะแจ้งเตือนทั้งบนโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ แล้วก็บน Apple Watch ด้วยค่ะ ฟีเจอร์นะ ส่วนตัวซีว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากขนาดนั้นที่แบบเป็น big difference นึกออกปะ ยิ่งมี Watch OS ที่อัพได้ตั้งแต่ซีรีส์ 4 มันก็เพียงพอที่จะดูแล้วใกล้เคียงใกล้เคียงกันอยู่นะคะซีเชื่อว่าการทำรุ่นใหม่อย่าง Apple Series 8 แล้วก็ SE 2 ต่างออกไปที่ทำให้น่าซื้อก็คือฟีเจอร์ในการตรวจจับการชนหรือ crash detection ซึ่งหวังว่าเราจะไม่ได้ใช้มันนะเนาะแล้วก็การติดตามรอบเดือนระยะตกไข่สาวๆ ที่จะแม่นยำมากขึ้น เพราะหลายๆอย่างเนี่ยก็มีในรุ่นเก่าอย่างซีรีส์7ไปแล้ว ฟีเจอร์อื่นก็เลยอาจจะไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ ถ้าใครมี Apple Watch Series 7 อยู่แล้วซิว่าอาจจะยังไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะ คือไปอัปเกรดซอฟต์แวร์ไปก่อนนะคะ แต่คุณยังไม่เคยมีมาก่อนเลย หรือว่ามีรุ่นเก่ากว่านั้นเยอะเลย อยากได้ Apple Watch ซีแนะนำว่าดูไปที่ Apple Watch Series 8 เลย น่าจะมีอายุการใช้งานเหมือนซื้อประกันชีวิตกันการชนไงไม่รู้นะ อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ ลองพิจารณากันดูแล้วกันว่ารุ่นไหนที่คุ้มค่าคุ้มราคาต่อการใช้งานเราจริง ๆ ดีกว่า เพราะว่าแต่ละคนก็มีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน ราคาก็แรงอยู่นะ SE 2 ราคาเริ่มต้น 9,900 บาท แบบ GPS แล้วก็รุ่น GPS Cellular 11,900 บาทค่ะ ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปตัวนี้เพียงพอแน่นอน ซีรีส์8ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 15,900 บาทในรุ่น GPS แล้วก็รุ่นที่มี Cellular ก็คือ 19,900 บาทนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะได้ใช้นาฬิกาสุขภาพเก็บข้อมูลให้ดียิ่งขึ้น รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดแบบไม่ได้กะจะใช้ที่วัดอุณหภูมิระยะตกไข่ซีบอกได้เลยไปที่ Apple Watch SE 2 ประหยัดเงินแล้วก็ใช้งานได้ดีค่ะ แต่ถ้าให้ซีแนะนำนะคือแบบซีก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ซื้อ Apple Watch SE รุ่นก่อนหน้าให้คุณพ่อเหมือนกันค่ะ ถ้าถามว่าจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะในการ track ติดตามสุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพเขา แนะนำเลยว่า Apple Watch SE รุ่นที่ 2 ก็คือเพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าคุณซื้อจอใหญ่ๆหน่อยคือประมาณ 44 มิลอย่างเงี้ย เพราะว่าฟังก์ชันสำคัญสำคัญอย่างแบบตกไข่เขาคงไม่ต้องใช้นึกออกไหมดังนั้นพวก temperature sensor เนี่ยมันยังไม่ได้มีแอปเยอะขนาดนั้นที่จะมาใช้คู่กับตัว Series 8 นะคะผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องการฟีเจอร์แค่สำหรับตัว Apple Watch SE ก็ดูแลสุขภาพ แจ้งเตือนการกินยา หรือว่าการ track สุขภาพทั่วๆไปการนอนอย่างเงี้ยแค่นี้ก็วัด wellness ของเขาได้ค่อนข้างดีแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดผู้ใหญ่บางคนมีโรคประจำตัวที่แบบอยากจะต้อง track ต้องอะไรแบบละเอียดนิดนึง แล้วก็มีงบประมาณมีbudget อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ซื้อรุ่นที่มันแบบ stainless steel มันก็จะหน้าปัดสวยๆ ดูเลยค่ะเลยค่ะนะใส่กับสายนาฬิกาได้หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นานาจิตตังกันไปเลยละกัน ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นให้ทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าถูกใจไม่ถูกใจตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ลองแชร์ข้อมูลกันเข้ามานะคะ กับทีมพวกเราค่ะ เราก็จะทำหน้าที่เป็นรีวิวเวอร์นะคะ ในการดูว่าทุกๆคนที่ซื้อไปใช้หรือกำลังดูอยู่อาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ มีส่วนไหนที่ทำให้ตัดสินใจได้ไหมได้ยังไง ก็มาคอมเมนต์กับทางคลิปวิดีโอเราจะได้พัฒนาให้รีวิวของเราตอบโจทย์และถูกใจทุกๆคนมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกด subscribe ช่อง ceemeagain ไว้นะคะ เราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาเยอะๆค่ะ บ๊ายบาย
Step 다가와줘 like 나만 사랑한다고 가져왔던 떨림마저 저 바람결에.